อันดีงามของพุทธศาสนิกชนและก็สังคมไทยเอาไว้ เพราะฉะนั้นในโอกาสที่โรงเรียนต่างๆ ชุมชนต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ได้มีความตั้งใจกิจกรรมแห่เทียนพรรษาในวันนี้ ผมรู้สึก มีความ
ราชบุรี โรงเรียนพิบูลสงครามอุปถัมภ์
ชุมชนมหาธาตุสมังคี ชุมชนเกาะปักเป้า
บุรี กองกำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี
ร่วมใจชุมชนสิริชัยชุมชนชาวดินนะครับชุมชนนะครับชนกลุ่มหกก็ประกอบไปด้วยชุมชนไทยรามันพัฒนา ชุมชนกลุ่มเจ็ดนะครับก็ประกอบไปด้วยชุมชนเขาเข้ามาถึงบริเวณ นะครับประลัมพิธีณบริเวณริมเขื่อนรัฐประชา นะครับเรื่อยๆนะครับที่ดีนะครับซึ่งขบวนแห่ในวันนี้นะครับก็มีทั้งหมดครับสิบหกขบวนด้วยกันก็ มากทีเดียวนะครับ